สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาไปทำบุญกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแล้ว เป็นวัดที่สวยงามมากเลยนะคะ ข้างหน้ามีเทพทันใจ ให้เราได้ไหว้กันนะคะ เราไปไหว้เทพทันใจกันเลยค่ะ วัดนี้เป็นวัดที่มีดารานักร้องมาขอพรกันเต็มเลยนะคะ วันนี้ไม่ต้องขออะไรมากค่ะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุ เทพทันใจเป็นองค์ที่สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ยังไงก็ใครจะแวะเวียนมาได้นะคะ วัดชื่อว่าวัดเทวาราชนะคะ แถวถนนศรีอยุธยานะคะ ยังไงก็แวะมาได้นะคะ
อ๋อแล้วพอมีแผนงาน
ไปลงไปปล่อยปลาลงไปเกลือปลาปะ
หลังจากที่ไหว้พระเสร็จ เราไปให้อาหารปลากันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็คือป้ายวัดนะคะ ท่านผู้ชมใครจะมาได้นะคะ ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ก็มีน้องภูนะคะ เป็นแม่งานในการให้อาหารปลาของเรานะคะ เหมือนว่าจะเต็มใจให้มากเลยนะคะ
ให้อาหารปลา
ข้างล่างก็จะเป็นปลานะคะเต็มไปหมดเลยมันเป็นปลาสวายนะคะทุกคน ถ้าอยู่บ้านเฮานะโอ้ยขอจับไปนึ่งไปอบไปก้อยกันหมดแล้วเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาบนเรือพี่น้องนั่นก็มีเรือมาเนาะ เรือก็งามงามพี่น้อง สวยเลยแหละ
ท่าเรือไง
มาถึงตรงนี้ก็เป็นร้านหมอดูนะคะ เรียกว่าหมอดูได้ไหมอะที่ป้าเขาขายพวงมาลัยดังๆใน TikTok อะค่ะ ใครๆก็มาซื้อกับมีดารานักร้องมาเต็มเลยค่ะ นี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ แต่สวยมากเลยมาถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ถึงเวลากลับแล้วค่ะ คลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย